สวัสดีครับ สวัสดีครับ เย็นนี้ผมอยู่ที่ภูด่านทองนะครับ วันนี้เรามีทริปแคมป์ภูด่านทอง เป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครนะครับ ยินดีต้อนรับ ตอนนี้เราเห็นหมอกนะครับ ทางฝั่งทิศตะวันออกนะครับกำลังก่อตัว เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือภูด่านทองนะครับผม เรามีวิวสวยในเวลาค่ำคืนครับ ดูบริเวณโดยรอบ แถวแถวบริเวณใกล้เคียงเราจะเห็นทิวหมอกนะที่กำลังพัดผ่าน นี่ตอนเย็นนะครับ อ่า วันนี้น่าจะเห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ วันนี้น่าจะเห็นพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ดูบริเวณโดยรอบครับ ใครที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศนะครับ เหมาะเลยสำหรับช่วงนี้ ดูครับทะเลหมอกอยู่ด้านหน้าไกลๆ ตอนนี้ผมลุ้นอยู่นะครับว่าจะมาถึงภูด่านทองหรือเปล่านะครับ เพราะว่าทะเลหมอกขึ้นช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็น เราอยู่ที่ลานแคมป์นะครับ อ่า เราดูนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแคมป์นะครับกำลังกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ของเรานะครับ มีเสียงน้ำตกไหลผ่านแถวๆบริเวณ นี่คือภูด่านทองอันซีนสุดของอำเภอโพไซอีกแห่งหนึ่งนะครับ ดูครับใครอยากมาสัมผัสใครอยากมาเที่ยวบรรยากาศแบบธรรมชาติอ่าเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่ ดูครับ เห็นไหม บรรยากาศ โอ้โห สุดฟินครับ มาที่นี่ภูด่านทอง แล้วก็ฝั่งนี้ครับ เราจะมองเห็นทะเลหมอก มุมที่เราอยู่นี่คือผาเขียวสดนะครับ ผมอยู่ที่ผาเขียวสดคืนนี้เราจะแคมป์กันที่นี่นะครับ ผาเขียวสด ซึ่งเราตั้งชื่อเขียวสดตรงนี้นะครับ จากท่านอาจารย์เรืองประทินเขียวสดนะครับหนึ่งผู้บุกเบิก อาจารย์ผมเองนะครับ ผู้บุกเบิก สามพัน โบก ท่านก็เป็นอาจารย์ผมที่มาช่วย ผมบุกเบิกภูด่านทองอีกหนึ่งท่านนะครับ เลยตั้งชื่อมุมนี้ไว้เป็นมุมลานผาเขียวสดนะครับ ดู ดูดูมุมนี้นะครับ ดูมุมนี้หมอกกำลังก่อตัวครับ ต้องลุ้น เห็นไหมครับ นี่บริเวณใกล้ใกล้ภูด่านทองเราจะเห็นหมอกนะครับ ถ้าเป็นช่วงเช้า ผมผมไม่ค่อยได้ขึ้นมาสัมผัสนะครับ ช่วงเย็น นะครับ ก็เลยยังการันตีไม่ได้แต่ถ้าเป็นช่วงเช้า ถ้าเป็นช่วงเช้าแบบนี้นี่คือหมอกมันจะก่อตัวจากภูแต่ละลูกแต่ละลูกแล้วมันจะค่อยๆเคลื่อนเข้าหากันนะครับ ก็จะเป็นแผ่นทะเลหมอก เห็นไหมครับ นี่มุมนี้นี่ก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาแล้ว แล้วก็ข้างหน้าเราก็จะเห็น นี่ครับเป็นหมอกนะครับนี่ หมอกนะครับกำลังก่อตัวขึ้นมามันจะเป็น เป็นระยะระยะก่อตัว แล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าหากันนะครับดูมุมนู้นนะครับไกลๆดูมุมนู้นไกลๆตอนนี้นี่หมอกกำลังหนาขึ้นหนาขึ้น นี่คือทะเลหมอกบริเวณภูด่านทองนะครับ นี่แหละครับคืออีกหนึ่งจุดอันซีนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมือผมสั่นหน่อยนะครับอ่าใครที่อยากจะมาแคมป์ยังทันนะครับ เย็นนี้ที่ภูด่านทองยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับดูหมอกเริ่มค่อยๆเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับด้านหน้า นี่คือจุดอันซีนอีกหนึ่งจุดนู่นนะครับด้านหลังภูอีกหนึ่งลูกที่อยู่ด้านหน้าก็เห็นกลุ่มเมฆกำลังก่อตัวขึ้นมานะครับนี่แหละครับคือสัญญาณของทะเลหมอกถ้าเป็นช่วงเช้านี่รับประกันเลยว่าแบบนี้นี่หมอกแน่นอนนะครับแต่นี่ช่วงเย็นนี่กลัวจะค่ำก่อนนะครับอ่าคืนนี้เราจะพักแคมป์กันที่นี่นะครับนี่เห็นไหมครับบรรยากาศเป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็จากภาคเหนือก็มานะครับจากภาคเหนือก็มานี่คือแหล่งท่องเที่ยวในอำเภอโพไซของเราครับบ้านหนองผักแว่นบ้านสวนฮักแพงภูด่านทองแคมป์นะครับบ๊ายบายครับผม